เมื่อคนเราไม่เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแล้ว ทำอะไรก็ไม่มีความสุขความเจริญ มีแต่ข้อเสียเวรต้อง ตายอย่างทรมาน คนมันเยอะมากขึ้น สถานที่ในโลกนี้จึงมีทุกแห่งทุกหนในโลกนี้ หนาวจัดก็มีคนอยู่ ร้อนจัดก็มีคนอยู่ น้ำท่วมมากก็มีคนอยู่ ไม่เหมือนครั้งสมัยเมื่อ 2,000 กว่าปี สมัยที่พระพุทธเจ้ามาเกิดขึ้นในโลก ผู้คนเรียกสถานที่ทำมาหากิน ที่หนาวก็ไม่อยู่ ที่หนาวมากก็ไม่อยู่ ที่ร้อนมากก็ไม่อยู่ อพยพไปเรื่อย หาสถานที่ที่เหมาะ มีที่ดินที่นาดีงาม ไปอยู่สถานที่แห่งนั้น เมื่อไปอยู่มากก็ขยายลูกขยายหลานออกไป ประเทศอื่นเห็นว่าสถานที่นี้ดี จะมายึดเป็นของตัวเอง ยกทัพมาตีกัน มีชัยชนะรวมชาติกันใหญ่โต บางที่สงครามเกิดขึ้นทุกเวลา เกิดขึ้นอย่างมากมาย คนตายเป็นเบียร์ กว่าจะรวมประเทศให้ใหญ่โตขึ้นมา เหมือนประเทศจีน ประเทศอินเดียอย่างนี้เป็นต้น เพราะผู้ใหญ่นั้นไม่อิ่มไม่เบื่อในการแสวงหาอาณาจักรอาณานิคม จึงขยายเผ่าพันธุ์มากมาย โจมตี โค่นล้าง ฆ่าบุคคลผู้ไม่ขัดขวาง มาขัดขวางความเจริญรุ่งเรืองของตัวเอง ขยายอาณาจักรมากมาย แต่ถ้าพิจารณาว่าดีหรือไม่ เมื่อประเทศใหญ่ สรุปแล้วก็คือดี เพราะว่าทางตอนบนหนาวมาก หน้าหนาวก็มาอยู่ที่ทางตอนล่าง ถ้าทางตอนล่าง ร้อนมาก ก็ย้ายไปถึงทางตอนบน ทางทิศเหนือ ฝนตกมาก ทางทิศตะวันออกฝนตกน้อยก็ย้ายไปย้ายมา นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดี ถ้าพิจารณาตามหลักแล้ว สถานที่ใดโดนมรสุม โดนแผ่นดินไหว โดน พายุถล่มก็ไปช่วยเหลือกัน ก็เรียกว่า ประเทศเดียวกันใหญ่โตเป็นสิ่งที่ดี ประเทศเล็กๆบางประเทศอย่างประเทศเนปาลแผ่นดินไหวคนตายเป็นหมื่น ก็มีประเทศอื่นให้ความสนใจมากมายเพราะเขาคิดว่า ไม่ใช่ประเทศเดียวกัน ไม่เหมือนประเทศจีนที่ใหญ่มีคนจำนวนเป็นพันล้าน ที่ไหนมีความทุกข์โดน ธรรมชาติเล่นงาน ก็ รับบริจาคจากคนจำนวนพันล้านนั้น คนละแค่1,000 บาท ก็ได้เงินมหาศาล นี่แหละเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน ที่เขาล่าอาณาจักรได้ใหญ่โตสมัยนั้น สมัยนี้ มันก็ไม่เป็นไร แต่ก็ช่วยเหลือกันอยู่ สถานที่แห่งใด มีการ เจอภัยพิบัติธรรมชาติก็ไปช่วยเหลือกันทั่วโลกได้ โลกจึงสงบสุขเพราะความเมตตาต่อกันและกัน โดยมีธรรมะเป็นตัวชี้นำ ยุคใดสมัยใด ถ้ามีคนผู้นำที่ดี เป็นพระยิ่งดีหลายเป็นพระเป็นพุทธบริษัทผู้มีศีลมีธรรม เป็นผู้นำที่ดีคอยอบรมสั่งสอนญาติโยม ให้เดินถูกต้องตามหลักธรรมหลัก ศีล ให้มีความ คิดเคารพในสิ่งที่ เป็นมงคลอันประเสริฐ ย่อมนำมาซึ่งความสุขกายสบายใจ ตามมาโลกก็น่าอยู่น่าดูน่ามอง ถ้าทุกคน หันหน้าเข้าวัดจำศีลภาวนาโลกก็จะไม่แตกเร็ว เพราะคนเราทำดีย่อมเห็นใจกัน เรียกว่าเห็นใจใจเห็น ถ้าทำดีมันออกมาที่หน้าตา ทำดีหน้าตาก็ดูมีเสน่ห์ ใครเห็นก็